ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้เดินทางนะ วันนี้วันศุกร์นะครับผม วันที่สามสิบนะครับผมเดือนกันยา ก็พรุ่งนี้จะไปงานประกวดที่จังหวัดระยองที่วัดละหารไร่หลวงปู่ทิมนะ วันนี้ก็เลยเดินทางมาที่วัดกระทิงลายมาเล่นที่ตลาดวัดกระทิงลายก่อนนะครับ มาดูครับผมจะได้อะไรครับ ติดตามชม โอเคครับ ได้ซื้อเหรียญมหาชนกมาแล้วนะครับ ก่อนจะไปงานประกวดระยองก็แวะกระทิงลายนะครับ จ้ะเมื่อกี้ก็ซื้อหลวงพ่อรวยได้เหรียญหนึ่งนะ เป็นรวยมหามงคลแล้วก็ซื้อเลทนะครับผมอ่าซื้อเลทไตรมาสได้เส้นหนึ่งนะสวยอ่าโอเคครับ เดี๋ยวลุยต่อได้เลทสองบาทสวยๆเลย เดี๋ยวลุยต่อครับว่าจะได้อะไรต่อครับ ครับต่อจากเมื่อวานที่ผมไปวัดกระทิงลายวันนี้ก็มาที่งานประกวดพระเครื่องที่วัดหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่นะครับ ตามมาครับว่าผมจะได้อะไรครับวันนี้ครับวันเสาร์วันที่หนึ่งครับผมเดือนตุลาปีหกห้าครับโอ้ลมใหญ่มาก
นะครับอยู่ที่
วันนี้เจอไอดอลครับ
ตลาดนัดพระเครื่องเทเล
ไอดอลผม พี่อ้วนพระรามห้าครับ
นะฮะเพราะถือว่าเป็นที่ร้านที่น่ารัก
ขอบคุณมากครับ
เปิดทำการอยู่ชั้นสอง
ขอบคุณมากนะครับพี่
ห้างพันธิพลาซ่า
เจอไอดอล
งามวงวาน
วันนี้เจอไอดอลครับพี่อ้วนพระรามห้านะโอเคครับวันนี้ก็โอ้โหเดินหลายชั่วโมงอยู่ครับผม ตอนนี้ก็หกเก้าโมงละเกือบเก้าโมงแล้ว ก็เดี๋ยว ไปดูกันครับว่าวันนี้ได้อะไรบ้าง เพราะว่าผมไม่สามารถถ่ายได้ตลอด เพราะว่าตั้งใจมาซื้อจริงๆครับผมนะฮะโอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวรีวิวในรถเลย อ่าครับ มารีวิวกันสดๆเลยว่าได้อะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นธนบัตรที่ระลึกนะ ของรัชกาลที่เก้านะ จะเป็นแบงค์ห้าห้าร้อยอยู่ในนี้ อันนี้ก็ได้หลวงพ่อรวยนะครับผม อันนี้ก็ได้หลวงพ่อรวยเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นเหรียญไตรมาสอ่าดูกันครับได้อะไรบ้าง ส่วนมากจะเป็นหลวงพ่อรวยอย่างนั้นเลย อันนี้ก็หลวงพ่อรวยครับ หลวงพ่อรวยครับอ่าหลวงพ่อรวยเอาทางผมแล้วกันพระที่แบบเออผมซื้อขายได้ ของเมื่อวานมั่งอะไรมั่งนะครับผมเมื่อวานไปที่วัดกระทิงลายมา บางอย่างก็ขาย ให้ลูกค้าไปแล้ว <laughs> แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปแล้วครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็พยายามนะครับผม ก็พูดง่ายๆว่าการทำคอนเทนต์ของผมอ่ะ ผม ต้องเดินซื้อเองแล้วก็ถ่ายทำเองด้วย ผมไม่สามารถ บางทีมัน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 ไม่สะดวกที่จะจะถ่ายทำในการซื้อ นะครับผม ผมก็ฝากคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับ